GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีค่ะแบมก็มาส่งความรักนะคะในช่วงของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็จะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยกันแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมข่าวนะคะ และก็ในช่วงของค่ำคืนนี้ คือหน้าที่จะเป็นที่แน่นอนแล้วล่ะว่าจ้านเกอเซียวจ้านนะคะจะไม่ได้ปรากฏตัวที่สถานีไหนเลย เพราะว่าถ้าว่าจะมีการปรากฏตัวนะคะจะไปงานเข้าดาวหน้าที่จะอัปเดตแล้วณช่วงเวลานี้ สิบหกนาฬิกากับอีก สิบห้า นาทีที่วามแบบรอเซียวจ้านทั้งวันวันนี้รอจ้านเกิดทั้งวันกับการ confirm ข่าวนะคะออกมาจากทางด้านของเซียวจ้านซีโอแล้วก็เซียวจ้านแต่ก็เงียบนะคะยังไม่มีการ confirm คือถ้าหากเซียวจ้านจะไปงานหน้าที่จะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วอย่างช้าที่สุดคือช่วงเมื่อวานนี้ค่ะถ้าหากว่าเป็นในช่วงของวันนี้น่าที่จะไม่ใช่เราก็มีความหวังว่าเซียวจ้านจะเซอร์ไพรส์นะคะแต่ตอนนี้เขาหวังไว้ว่าความหวังของแวมหมดแล้วที่จะได้เห็นเซียวจ้านบน stage นะคะสำหรับในช่วงของการเขาดาวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ถึงแม้ว่าเซียวจ้านจะไม่ได้ไปงานนะคะในช่วงของวันนี้ก็เชื่อแน่ว่าทางด้านของเซียวจ้านซีโอน่าที่จะส่ง vlog มาให้เราอีกหรือเปล่าในช่วงการอวยพรปีใหม่หรือไม่อาจจะเป็นเซียวจ้านในช่วงของการก้าวข้ามสู่ปี สองพันยี่สิบสาม โตอินเซียวจ้านวันนี้น่าที่จะต้องอัพอย่างแน่นอนที่สุดละค่ะรวมถึงอวยพรของเซียวจ้านด้วยเพื่อเป็นการอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆที่รอคอยเซียวจ้านอยู่วันนี้ก็ปล่อยความน่ารักแบบที่สุดในโลกไปเลยนะสำหรับ vlog จากเซียวจ้านสตูดิโอ moment ที่อยู่กับเจียนกัวนี่โห move on ไม่ได้จริงคือแบบน่ารักมากๆวันนี้ทางว่ามี sound effect นะคะนอกเหนือจากเสียงแวมนี่แวมต้องขอโทษจริงๆนะคะเป็นช่วงเวลาการ celebrate นะคะทุกบ้านก็จะเปิดเพลงกันแบบดังอย่างที่สุดคือดังที่สุดในโลกนั่นแหละตามถนนหนทางนะคะเป็นการเฉลิมฉลอง การแบบเข้าดาวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสามมันเป็นช่วงของความสนุกสนานนั่นเอง ถึงแม้ว่าเซียวจ้านจะไม่ได้ไปงานนะคะแต่ว่าวันนี้โหดหน้าสื่อนั้นเต็มไปด้วยเซียวจ้านจริงๆ ขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยนะคะการประกาศผลรางวัลต่างๆ The Netizen Report นะคะก็ประกาศผลการโหวต เกี่ยวกับเรื่องราวของนะคะเซเลบจีน แล้วก็นักแสดงจีนนะคะที่หล่อที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง ตรงนี้ขอแสดงความดีใจกับทั้งเซียวจ้านและ wangyibo ด้วยนะคะในส่วนของ The Most Handsome Chinese Actor สองพันยี่สิบสอง คือนักแสดงชายที่แบบหล่อที่สุดสำหรับในประเทศจีน เซียวจ้านอยู่ในอันดับที่หนึ่งนะคะและ wangyibo นั้นอยู่ในอันดับที่สอง นี่ก็เป็นการโหวตนะคะจากแฟนๆทั่วโลกและสำหรับผลของการโหวตในเรื่องราวของ Celebrity ของจีน เซียวจ้านยังคงอันดับที่หนึ่งนะคะและ wangyibo อยู่ในอันดับที่สองและขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านและ wangyibo ด้วยรวมถึงศิลปินจีนทุกท่านที่อยู่ในชาร์ตนี้นะคะจากผลโหวตนี้และขอบคุณสำหรับทุกๆคะแนนโหวตด้วย เราสร้างความดีใจกับเซียวจ้านแบบต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับรางวัลนะคะบุคคลสำคัญของไปตู้ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ปีนี้ สอง ผลงานที่มีความแตกต่างกันนะคะของเซียวจ้าน Eight Troops กองกำลังประจันบาน แล้วก็ The Oath of Love ซึ่งก็ได้ on air ในช่วงของปีนี้ เขาบอกว่ามันเป็นการขัดเกลาทักษะการแสดงและนำพลังด้านบวกเนี่ยมาสู่ทุกคน และหวังว่าทุกอย่างนั้นจะราบรื่นสำหรับเซียวจ้านในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ขอบคุณไปตู้ด้วยค่ะ ขอบคุณคำอวยพรของไปตู้และขอบคุณที่ยกรางวัลนี้ให้กับเซียวจ้านบุคคลสำคัญของไปตู้ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แต่ละผลงานนั้นแตกต่างกันจริงๆนะคะ Eight Troops ก็ออกแนวทหาร ส่วน The Oath of Love ค่ะ ก็ออกแนวแบบหวานๆ ใสๆ หล่อๆ เรามาที่แอคเคาท์บันเทิงนะคะ ขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้าน เซียวจ้านก็ได้รับรางวัลด้วยเขาว่าสิ่งที่โรแมนติกที่สุดในวันสุดท้ายปีก็คือการเขาดาวคนที่คุณชอบ ขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยที่รับเลือกให้เป็นศิลปินที่มีคนอยากเขาดาวด้วยมากที่สุด มาเริ่มต้นปีใหม่ผลงานใหม่ของเซียวจ้านกัน ขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยนะคะ เราเองก็อยากที่จะเขาดาวกับเซียวจ้านด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับการนับถอยหลังสู่ปี สองพันยี่สิบสาม ในช่วงของปีนี้ค่ะซีรีส์สองเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นบทบาทมอกู้เว่ยหรือว่าจะเป็นกูอี้เยียก็ล้วนแล้วแต่ยอดเยี่ยมทั้งนั้น อย่างที่เหมาเหยียนค่ะ บทบาทหมอกู้เว่ยก็เป็นตัวละครโทรทัศน์ที่แบบมีคะแนนความนิยมสูงสุด หรือว่าจะเป็นบทบาทกูอี้เยียนะคะ ตัวละครซีรีส์แนวทหารที่มีคะแนนความนิยมแบบสูงที่สุด ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับเซียวจ้านกับทุกๆรางวัลในช่วงของปี สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะผ่านพ้นไปนี้ เราจะส่งท้ายที่ข่าวคราวของ wangyibo ในช่วงของวันนี้ Official ก็อัพคลิปที่ wangyibo ซ้อมที่สถานีตรงฟางมาให้เราได้เห็นแล้วนะคะ เราก็ส่งกำลังใจให้กับ wangyibo ด้วย วันนี้ก็จะโชว์เพลง Let the Sunshine นั่นเอง ซิงเกิลที่ หก ของ wangyibo นะคะซิงเกิลล่าสุด เราก็จะรอดู wangyibo ในโชว์คืนนี้ด้วยกัน ความอบอุ่นความละมุนนะคะของ wangyibo ผ่านเพลงเพลงนี้ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนๆ นี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายในช่วงของปีนี้แล้วนะคะสำหรับการรายงานข่าว และคือเราไม่สามารถที่จะทำข่าวได้แล้วนะคะสำหรับในช่วงของวันนี้ เนื่องจากว่ารอบบริเวณบ้านนี่มันเสียงดังมากๆ มันมีการแบบเฉลิมฉลอง celebrate ในช่วงของปีใหม่ คือมันอย่างที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนก็ทราบว่าแวมไม่ได้มีห้องอัด เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบเสียงมันดังมากจริงๆ รอบทิศทางแบบ surround มากๆ ขนาดว่าบ้านเราไม่ได้อยู่ใกล้เพื่อนบ้านนะคะ ก็ยังดังมากขนาดนี้ คือแบบทั้งเสียงประทัดด้วยอะไรด้วยค่ะแวมไม่สามารถจริงๆ ที่จะอัปเดตข่าว ก็คงจะอัพคลิปแบบปกติ ขอให้ทุกคนได้มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากจริงๆสำหรับช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมาหลายปี ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง แน่นอนที่สุดนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านอย่างมากล้น แล้วเจอกันในช่วงของปีหน้านะคะสำหรับในช่วงของปีนี้ค่ะ Happy New Year นะคะ สวัสดีค่ะ